เอาละครับก็ขอสวีดัสสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Tower of Fantasy กันเช่นเคยกันนะครับผม ใน part นี้นะครับผมก็มีวิธีการ auto ฟาร์มเวลยังไงให้ได้คริสตัลดำหรือว่าเพชรนั่นเอง ซึ่งบอกได้เลยครับ มันเป็นการทำในรูปแบบของ Two in One เลยทีเดียวทำ2อย่างแล้วได้ 1 อย่างนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าต้องใช้วิธีใดและหลักการทำแบบไหนกันบ้างแต่ก่อนอื่นเลยสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากไปด้วยอยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up ซึ่งวิธีนั้นที่ผมพูดถึงนั่นก็คือการอัพพาหนะของเรานั่นเอง ซึ่งการอัพพาหนะครับใครที่มียานพาหนะเยอะๆ หรือว่ามีหลากหลายคัน ตอนนี้มันมีอยู่ทั้งหมด 8 คัน แต่ผมจะนับแค่ 7 คันนะครับ เพราะว่ากงล้อไต้ฝุ่นเนี่ยเป็นพาหนะที่เราต้องไต่ rank PVP ให้ขึ้นระดับจอมพล ส่วนในกรณีที่ใครขึ้นจอมพลผมก็จะคำนวณมาแล้วว่าจะได้เท่าไหร่เนาะ ซึ่งการอัพพาหนะของเราครับ มันจะมีขั้นแต่ละขั้นไปเรื่อยๆ ซึ่งแต่ละขั้นในการบำรุงรักษาเนี่ย เราจะได้คริสตัลดำตามระดับไปเลยตั้งแต่เลเวล 5 10 15 20 25 จนถึง 30 อะไรเนี่ย จะไล่ไปเรื่อยทีละ 5 ขั้นต่อคริสตัลดำที่จะได้รับ ซึ่งคริสตัลดำในช่วงแรกๆครับ มันจะเริ่มให้ตั้งแต่ 20 30 จนกระทั่ง 40 และ 40 ที่ให้ตอนนี้ไปถึงเลเวล 80 ก็ยังคงได้ 40 อยู่นะ ส่วนเลเวล 85 90 95 อะไรเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะอัพขึ้นเป็น 50 ให้หรือเปล่า เพราะว่าคริสตัลดำที่เขาให้ครับ มันจะอัพขึ้นไปทีละ 10 ทีละ 10 ไปเรื่อยๆ และที่ผมยังไม่ทราบอีกจุดหนึ่งก็คือว่าไอ้เลเวลของพาหนะเราเนี่ยมันไปสูงสุดได้เท่าไหร่นะครับสำหรับใครที่แบบว่าไปเกิน 90 95 หรือว่า 100 ไปแล้วอ่ะก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับว่าเอ้ยคุณอัพไปได้แล้วไกลเท่าไหร่นะครับผม อันนี้ผมจะขอคิดในรูปแบบของ เลเวล 80 ละกันไม่เกินนี้เนาะและวัตถุดิบในการอัพพาหนะครับ มันก็จะเป็นพวกชิ้นเหล่านี้ครับผมนะเป็นพวกนี้เป็นพวกชิ้นเหล่านี้ที่เราจะสามารถได้รับมาบำรุงรักษาพาหนะของเรานะครับแล้วก็ทำการอัพไปได้ พวกนี้ครับเราสามารถได้จากการตีมอนนะครับไม่ว่าจะเป็นมอนต่างๆ กระจุกมอนหรือว่ามอนในเต็นท์ต่างๆ ในโซนนี้ครับเป็นสิ่งที่เราสามารถไปตีแล้วเราก็จะได้ drop มาสำหรับใครที่แบบว่าขยันวิ่งตีเนาะส่วนใครที่แบบว่าสาย auto ทุกคนจำได้ไหมครับว่ามันจะมีวิธีหนึ่งในการ auto ฟาร์มเลเวลของเรานะครับนั่นคือการลงปะทะสุดเขตแดน ให้เราทำการลงปะทะสุดเขตแดนไปนะครับผมนี่ปะทะสุดเขตแดนปุ๊บมันก็จะเป็นการตีมอนให้เราเหมือนกัน แต่จะเป็นในรูปแบบของการ auto ตีให้เรานะครับสำหรับใครที่บอกไม่อยากตีเองเนาะมันจะมีทั้งหมด 15 ชั้น ในการลงจุดนี้ครับเราจะได้ 2 อย่างก็คือ วัตถุดิบในการอัพพาหนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับนั่นคือแต้มสนับสนุน ในส่วนของแต้มสนับสนุนเนี่ยครับเราสามารถสะสมมาเพื่อแลกเงินไปได้ หรือว่าจะแลกชิปเสบียงไปได้ และนอกจากนี้ครับจะมีพาหนะหรือว่าวัตถุดิบพวกเนี้ยเราสามารถแลกได้เช่นเดียวกันสำหรับใครที่อยากแลกเนาะส่วนใครที่ไม่อยากแลกสามารถเก็บไว้แลกพวกเงินใน การรีสัปดาห์ต่อไปได้นะครับพวกเนี้ยมันสามารถรีแบบสัปดาห์ต่อสัปดาห์นะครับส่วนใครที่แบบว่า ไม่ว่างหรือว่าไม่มีเวลาเล่นครับสามารถใช้บริการร้านของน้องผมได้เลยนะครับก็เป็นร้าน แป๊บครับนะครับเป็นบริการในการบอทรักษา ID ดูแล ID ต่างๆครับวิ่งแมปวิ่งอะไรครับรายละเอียด ร้านค้าก็ตามนี้เลยสำหรับใครที่สนใจก็ลิงก์อยู่ใต้ คลิปนี้ครับก็สามารถทักไปสอบถามเรทราคากันได้เนาะสำหรับการบอทการอะไรนะครับ อันนี้จะเป็นวิธีที่เราจะได้รับมานะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปบอทกันดีกว่านะว่ามันจะต้องบอทยังไงและได้ของมากน้อยขนาดไหนต่อคำนวณแล้วนะครับผมแต่ละเลเวลที่เราจะได้รับคริสตัลไปนะครับเมื่อเราเปรียบเทียบในช่วงแรกๆเนาะมันจะไล่ระดับทีละ10นะครับตั้งแต่เลเวล5 10 15 20ใช่ไหมครับในโซนนี้จะได้คริสตัลดำอยู่ที่20คริสตัลดำพอโซนของเลเวล25 30 35 40นะครับจะได้คริสตัลดำเพิ่มมาเป็น30และจาก45จนกระทั่ง80นะครับเราจะได้คริสตัลดำมาเป็น40นะครับสูงกว่านี้ผมยังไม่ทราบนะว่าจะได้เท่าไหร่นะครับซึ่งถ้าเทียบไปนะครับถ้าเวลสูงเป็นแบบ90 95เนี่ยอาจจะได้อยู่ที่ประมาณ50คริสตัลดำนะแต่ผมจะขอคำนวณตั้งแต่5จนถึงเลเวล80นะครับซึ่งถ้าเราคิดต่อคันนะ เราจะได้อยู่ที่ประมาณ520คริสตัลดำต่อ1คันเลยนะครับสำหรับใครที่แบบมีพาหนะหลายๆคันเนาะคันหนึ่งจะได้อยู่ที่520ในกรณีที่มี7คันซึ่งผมไม่นับกงล้อนะจะได้คริสตัลดำอยู่ที่ประมาณ 3,640 เม็ดถ้าเราไม่ได้ใช้อะไร เลยเราสามารถนำเนี่ยไปสุ่ม ตู้ได้ประมาณ2โรเลยทีเดียวนะครับ2โรนี่ก็คือประมาณ20 เม็ดนะครับผม แล้วก็ในกรณีที่เรามี8คันแล้วก็มีกรงล้อใต้ฝุ่นด้วยจะได้คริสตัลดำอยู่ที่ 4,160 เม็ดก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ได้ เยอะมากๆกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับการหาคริสตัลดำอีกจุดหนึ่งแต่บอกไว้ก่อนครับคริสตัลดำในจุดนี้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับต่อคันที่เราทำการเอาไปและตอนนี้ยานพาหนะในอนาคตมีอีกเยอะมากตามภาพที่ผมขึ้นให้ทุกคนดูนะครับเราสามารถอัพยานพาหนะในอนาคตเหล่านั้นเพิ่มเติมได้ต้องดูกันว่าพาหนะเหล่านั้นจะมาในรูปแบบไหนจะมาในรูปแบบของกิจกรรมแจกฟรีหรือว่าอะไรยังไงครับเดี๋ยวก็ต้องรอติดตามมาอีกรอบเนาะก็คล้ายๆกับไอ้แม็กเบิร์ดอันนี้นะครับที่เป็นกิจกรรมให้เราสามารถได้รับมาฟรีๆง่ายๆเนาะแล้วเราก็สามารถนำมาอัพเลเวลไปตามคันอื่นๆไปได้นะครับอนาคตอาจจะได้มากกว่านี้ก็เป็นไปได้อันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ เราสามารถหา คริสตัลดำนะครับสำหรับใครที่แบบว่าตันแล้วไม่รู้จะหาคริสตัลดำได้จากไหนอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมแนะนำในการหาเนาะนะครับสำหรับ part นี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของผมก่อนใครด้วยละกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ